โหคนดูได้แล้ว เกินคนดู มาแล้วคนดูโอ้โหไม่ไหวเลย โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ ผมนะครับจะมาสุ่มนะครับคาตานะไฟนะครับผมโอ้ตื่นเต้นมากครับผมรอมันนานมากนะครับ ถือว่านานมากเลยนะครับตอนนี้เราเติมไป150 บาทนะครับอันนี้ก็เพื่อทำคลิปให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ โอ้คาตานะยังไม่มาครับ รีต่อครับ ไม่มาครับ ไม่มาเลยไม่มาเลย ไม่มาเลยโอ้โหไม่มาเลย คาตานะผมไม่ยอมมาเลย โอ้โหไม่มาเลย มาละคนดูมาแล้ว มาแล้วคนดูโอ้โหคนดูได้แล้ว เกินคนดู มาแล้วคนดูโอ้โหไม่ไหวเลยเสียอย่างเยอะ200 กว่าเพชรครับ
ผม100 เมตรอะ
เฮ้ยปากดีชิบหายเด็กโคตรเท่คนดูโอ้โหไม่ตื่นผมเหมือนผมไม่ตื่นเต้นแต่ผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะคนดูเย้โคตรก๊อตเย้โคตรเท่ คนดูโอเคนะครับคนดูเดี๋ยวต่อจากคลิปต่อเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวคาตานะนะครับโคตรสวยเขามาขายที่แรก 1,000 เพชรนะครับผมไม่ทันซื้อตอนนั้นเป็นช่วง เปิดเทอมนะครับเงินก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็เลยมาจัดตอนนี้เลยนะครับ เราจะรวดมาเก็บอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้เปิดถามว่าคอมพี่กี่บาทนะครับผมจะตอบเลยนะครับคอมผมราคา 26,000 นะครับผมที่แรกถ้าไปซื้อก็ประมาณ 20,000 50,000 25,000นะครับแต่ ผมได้จ่ายส่วนต่างเพราะว่าผมอัพแบบของอะไรอีกนะครับผมให้แล้วก็จ่ายส่วนต่างไปอีก1,000 ดินมาเลยดินมาเลย ด่วนด่วนด่วนมันลบหลังหน้านี่เลย ภารกิจเหรอ มันลงไหนวะ มา
ไอ้วอลนี่ของใครวะ
เฮ้ยมันขับรถไปแล้ว ตามไปตามไป ผมว่ามันไปคาตูว่ะ airdrop มาแล้ว airdrop มาแล้ว รอ airdrop มันไกลเกิน airdrop อ่ะ โอ้มันมาดิ้งอ่ะ มีตัวมีตัวมีตัว เฮ้ยมีคนทำ bug ว่ะ ดูดิ เอ้ยยังไงยังไง คนขับรถตุ๊กๆครับ ตุ๊กๆหนึ่งตุ๊กๆหนึ่งเอ้ยมี ยังไงมาแล้ว หาของหาของ หาของดิหาของดิ นั่นนั่น โคตรกอดโคตรกอด ยิงไม่โดนเลยไม่เอาเลยไม่เอาเลย น้องหินอย่าเฮียนน้องหินอย่าเฮียนออนไลน์มาเลย หินจะมีหินได้เก็บกับฮะวันนี้หินจะได้เก็บแรงกับฮะ เฮ้ยมีตัวข้างบนก็ว่ามันยิงกันหรือยังวะ ไม่รู้ตัวเมื่อกี้ที่มัน ผมไม่รู้มันจะ ตายหรือยัง ยังไม่เจอดาบซันเจอดาบหรือยัง ผมเพิ่งเล่นในคอมนะครับขออภัยที่ผมกากนะครับงดดราม่านะครับ ผมแค่เพิ่งฝึกเล่นนะครับ จะไปตรง airdrop กันนะครับ airdrop ไม่มาเลยครับแถวนี้ โอ้ airdrop เอ้ยมีเฮ้ยวงบีบยังวะ เฮ้ยวงยังหมอบีบไปเลยไปเลยขับรถนะขับรถ ไปเอา airdrop ดีกว่า ไปซันปะ มีไหม มีไหม มาไปเอา airdrop ปะ เอา airdrop กันครับคนดูโคตร god บอกเลยโคตร god ผมเงินเติมไป150เพื่อนผมบอกว่าเติมไปเท่าไหร่นะซัน ได้100กว่า ไม่ใช่80 88ใช่ไหมได้เท่าไหร่88อะ309คนดูได้โคตรเยอะ อันนี้เป็นเว็บอะไรครับชื่อเว็บอะไรนะครับ itemlook.com อ๋อไม่ไหวหลี โอ้มีตัวบนป้อม ลงงัดดีไหมลงงัดดีไหม
ป้อมไหนวะ
ป้อมข้างหน้าป้อมข้างหลังเลยป้อมข้างหลังเลย โอ้
ไหนวะ
ป้อมอะป้อมอะป้อมอะ ป้อม95
ตักเอ้า อุ้ยเขียโป เขียววะ วู้ โปวะนี่ หัวกูแน่ๆเลยนี่
เอามีคนเก็บเลยมีคนเก็บ airdrop เลย เฮ้ยข้างบนหน่อยซันมันเอาวะเออ ซันขับรถตามมาเลย
วิ่งตรงสิ
เราต้องเก็บยังไงให้ไฟมันหายปะ เราต้องเก็บ เฮ้ยเก็บไฟมันหายอ่ะ
เก็บหมดเก็บของหมดแล้ว
อันนี้คือ
แค่ไปชน airdrop เก็บของชิ้นหนึ่งใน airdrop ก็ได้ละ สักชิ้น หรือไม่เก็บเลยหรือแค่ชนเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ มีตัวไม่ใช่
ยิงตายไปแล้ว มึงทำอะไรของมึง
ตัวแบกประจำหมู่บ้านมีไหม ชิมีอ๋อคาตานะมีอ๋อ มันจะลด โอ้โหน้อยคิงยังกอดอ่ะ แหม5 นาทีเลย เฮ้ยแล้วตะกี้เอ้ยหาเก็บตะกี้หาเก็บของไอ้เครื่องบินมาเครื่องบินไปเอาเครื่องบิน มีไหนวะตรงไหนวะ ซันมาหาดิ ไม่จำเป็นต้องรักมากขอแค่รักนานๆโอ้โห ซัน
ตีเลยไก่ เขียนหวานอยู่เลย
หลังไอโวห้องหน้าฮะ
เขี่ยหยิบปืนหยิบปืน นะ
แตกหมด เฮ้ยมีคาตานะมีคาตานะ หาขอ โอ้โหโคตรก๊อตคนดูดู โอ้โหโคตรก๊อต โอ้โหโคตรก๊อตเลยไม่ไหวเลยโอ้โหโคตรก๊อตเลย โอ้โหเป็นไฟด้วยนะคนดูร้อนมือหมดเลย <laughs> ร้อนมือหมดเลยร้อนมือหมดเลย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เราไม่สเปรย์ลากซองซองขึ้นมา
โอ้โหซันมีไหมซันมีไหม
อย่างนี้
โอ้โหคาตานะคาตานะอย่างก๊อตเลยคนดู ถ้าเพื่อนมาซ้อนอ่ะมีโอกาสชนะโคตรง่ายคนดู แล้วเราก็ซ้อนตามอย่างเงี้ย โคตรก๊อต ตัวสุดท้ายผมขอยิงหัวนะครับคนซัน
เราจะเอาให้ไปฟันเอง
ห้าคิวหนำหนำ
เอ้ยนี่เอาไอ้วอขังแม่งเลยขังตายวงแม่งเลย
ไหนวะ
วะ
ไม่ต้องเปลืองไอวอลไม่ต้องกลัวเปลืองไอวอลคนดูมัน ไม่หลักสูตรอยู่แล้ว
เขียนที่ตัว
ถ้ายิงไกลๆแล้วก็นั่งยิงอ่ะนั่งแล้วก็ลุกหัวง่ายอยู่คนดู ซันมีเหรอ
มีจริงเหรอ
มันบ้านได้เลยมันบ้านได้เลย ข้างล่างไอ้ดอกไม่มาแล้วเหรอ เดี๋ยวผมจะลองเอาดาบไปฟันนะครับ
น้องยานบอก
มันจะใกล้ๆวะ หนักมันเอาไว้ทำไมวะหนัก ซันเจอคาตานะซันคาตานะข้างบนมัน ซันจะเล่นในโทรศัพท์เดี๋ยว ซันเล่นในโทรศัพท์เดี๋ยวซันเล่นในโทรศัพท์เดี๋ยว เจอห่าตายเกมวะ เล่นโทรศัพท์มาเก็บต่อดีกว่าที่ไหนวะ เอาโทรศัพท์ไปเก็บไปแล้วไงโอ้มีตัวทนวงแน่นอนเลย
เฮ้ยเราทนวง เราบอก ไอ้ซันสัมผัสได้อยู่แถวนี้ซันสัมผัสได้
ทนวงทนวง ให้ข้างบนข้างบน แตกแตกแตกชนะ ตายวงมันโหนสลิมันโหนมา
ไอ้วออย่างกว้าง ไอ้วออย่างกว้าง
โอเคครับคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคนดูบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ